ในวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา กศน.อำเภอคลองขลุงได้รับเกียรติจากนางคนึงนิต วันนิต ผอ.กศน.จังหวัดกำแพงเพชร พร้อมคณะได้เดินทางมานิเทศเยี่ยมเยียน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรกศน.พุทธศักราช 2551 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสอดคล้องกับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และในครั้งนี้ยังได้ออกนิเทศให้กำลังใจการจัดหลักสูตรการทำกระเป๋าจากผ้าขาวม้า ซึ่งจัดโดยกศน.ตำบลวังไทรด้วย วันที่ 6 มิถุนายน นางอรรินทร์ นุสิริหาร ผอ.กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มอบหมายให้ นายจาตุรงค์ พวงไทยสงฆ์และนายอินทนนท์ แก้วทอง เข้าร่วมการจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ รายวิชาศิลปศึกษาระดับประถมศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร และในวันที่ 17 มิถุนายน กศน.อำเภอคลองขลุง ได้เข้าร่วมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ ตำบลวังไทร อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยได้นำห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และห้องสมุดประชาชน ออกให้บริการประชาชน ทั้งนี้ยังได้นำอาชีพการทำน้ำสมุนไพร ออกสาธิตให้กับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วย ในวันที่ 24 มิถุนายน กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มีโอกาสจัดทำวิดีโอ 108 อาชีพ เพื่อใช้ออกอากาศผ่านทางช่องรายการ ETV โดยได้จัดทำวิดีโอการสอนหลักสูตรปลาส้มสุขใจไร้ก้าง ณ บ้านมาบค้า ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ในวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา คณะครูและนักศึกษาของกศน.อำเภอคลองขลุง ได้เข้าร่วมรับชมรับฟังการปฐมนิเทศ จากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ และในวันที่ 28 นางอรรินทร์ นุสิริหาร ผอ.กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มอบหมายให้คณะครูเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ รวมพลังสตรีอาสาพัฒนา ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัฒนสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ วัดโค้งวิไล อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร นอกจากนี้ ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา กศน.อำเภอคลองขลุง ยังได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตรวิชาชีพ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง และ 30 ชั่วโมงขึ้นไปมากมายหลายอาชีพ อาทิเช่น การทำขนมดอกจอก กศน.ตำบลท่ามะเขือ การทำตะกร้าจากตะแกรงพัดลม ของกศน.ตำบลแม่ลาด การทำหมูส้ม จากกศน.ตำบลคลองสมบูรณ์ การทำไส้อั่ว จากกศน.ตำบลวังยาง การทำผ้ามัดย้อม จากกศน.ตำบลท่าพุทรา นอกจากนี้ กศน.อำเภอคลองขลุงยังได้จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การทำเจลแอลกอฮอล์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อพัฒนาชุมชนสังคมในเขตพื้นที่ทั้ง 10 ตำบลของกศน.อำเภอคลองขลุงอีกด้วย